ว้าว ว้าว ห้องเหี้ยอะไรเนี่ย รกเหลือเกิน ไม่ได้ทิ้งมากี่วันแล้วใช่นี้ ก็ใช่นี้ นั่นก็เน่า นี่ก็เน่า โน่นก็เน่า เน่าทั้งห้อง เสื้อผ้าไม่ได้ซัก แมวไม่ได้อาบน้ำ ตู้เสื้อผ้าหมด สวัสดีกิ้งก่าทำอะไรอยู่เหรอ พอลงมาล่างบ้าน <laughs> บ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ วันดีโบมส์ วันนี้มีของเล่นใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้นะ
ไม่ใช่อันนี้เหรอ ไม่ใช่แค่นี้ใช่ไหมอันนี้คืออะไร
อันนี้คือที่ดักปลาดักกุ้ง
ที่ดักปลาดักกุ้ง
อันนี้ไม่เป็นท่าไม้ตายได้เฉย
แล้วมันทำงานยังไง
มันทำงานก็คือมันจะมีรูไว้สำหรับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
เข้าไปใช่
อ๋อ
ซึ่งมันสามารถเข้าไปแต่มันออกมาไม่ได้
ทำไมมันถึงออกมาไม่ได้อะ
ก็ดูดิเห็นเปล่า มันเข้าไปแต่ถ้าจะออกมันจะติดเว้ย เนี่ยมันจะมี
แล้วถ้ามันออกมาได้อะ
ถ้ามันออกมาได้ก็คือออกมาแต่ถ้ามันส่วนมากออกไม่ได้ส่วนมากไปแล้วก็กินอาหารในนี้แล้วก็จะงู
ก็ดวงดี อ๋อคือเอาของเน่าๆไว้ในนี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ยไว้ตรงกลางเนี่ย
อ๋อแล้วถ้ามีงูเข้าไปอ่ะ
แล้วก็ปิดเอาไว้แล้วก็เอาไป ก็มันก็คงอยู่ในนั้นแหละ
<laughs> เราจะเอามันออกมาไหม
ก็น่าเอาออกมาเลยถ้าไม่มีพิษก็เอาออกมา
<laughs> ถ้ามันมีพิษทำไง
จิ้มจิ้มอยู่เลยเนี่ยทำไมจิ้มจิ้มอ่ะ
นั่นเลย นะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ มีเรื่องมาอัปเดตนะในเรื่องของ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ใช่ไหมบูม
อืม
เรามีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วก็บ้านนะเรามี <laughs> บูมเอาไอ้นี่มาโชว์เลยหมายืดจากบูมนี่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่
อ๋อ นี่
<laughs> ในดูหน้ามันก่อน
มันคือหมานี่
สวัสดี
แล้วมันมีท่าไม้ตายลึกลับด้วยนะ
ทำไมตายเลยครับ
เวลาจับมันนะ
แน่
แล้วเจอ แต่ทำไมได้มันจะอยู่
<laughs> แล้วต้องบิดหัวมันนะ บิด
ให้ยืดลงไปอย่างเงี้ยดูหน้า
นี่ไม่ใช่หมาพันปักนะนี่หมาพันเปิก
หมาเบิก
หมาเปิกมันยืดนะ
ใช่ยืดแล้วก็หดได้ด้วย
เน่
เนี่ยกลายเป็นตัว
ไอ้เจ้าโคตรเชี่ยเลยเอาล่ะก็สำหรับวันนี้ครับ
หมากูมา
มีการอัปเดตบ้านอีกนิดเล็กน้อยนะครับก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็จะซื้อเป็นเขาเรียกว่าเป็นป้ายนะฮะเป็นป้ายมาเรียงแบบนี้นะครับนี่จะมีรูปแมลงปอด้วยเห็นไหมนี่แล้วก็มีโลโก้ YouTube นะฮะก็จะติดแบบนี้นะครับก็ติดปั๊บแล้วก็เหมือนคาเฟ่เข้าใจป่ะเหมือนคาเฟ่นะครับแล้วก็คำว่าบ้านขยะนะก็เรียงเป็นตัวอักษรเป็นพลาสวูดอันนี้เขาเรียกว่าพลาสวูดมั้งครับถ้าจำไม่ผิดตัวหนึ่งจะประมาณต่อตัวอักษรนะประมาณ30 บาทนะฮะแล้วก็มาติดกาว2หน้าเอานะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นสวิตช์ไฟ รางข้างบนนี้นะก็จะส่องมาเหมือนคาเฟ่ละเอาล่ะทีนี้เราก็จะมีล็อกแพงโชว์ <laughs> โอเค นะครับวันนี้มี สัตว์ลึกลับตอนแรกเราพูดเล่นๆใช่ไหมเราพูดเล่นๆหลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่นละ
ไม่เล่นแล้ว
แล้วพ่อจะเอาเข้าไปทำไมอ๋อจำลองใช่ไหม
ทดสอบดูมันออกได้ไหม
โอ้อยู่งี้ก็ปล่อยมันตาย ถ้ามีพิษก็ปล่อยมันตาย เอาละครับก็หลังจากวันนั้นนะครับที่เราพูดเล่นจากคลิป กิ้งก่าใช่ไหมบูม จากคลิปกิ้งก่านะฮะแล้วก็มีเด็กมาแซวบอกว่าพี่โอ้โหเลี้ยงกิ้งก่าเลี้ยงหนูใช่ไหมเลี้ยงงูพี่ไม่เลี้ยงจระเข้ไปเลยล่ะ
จัดให้นี่ไง
อันนี้เป็นไง
นี่ไงจัดให้ชอบไหมอ่ะ
จัดให้อะไรใช่ไหม
เอาดิ
นะครับ
แท้ๆด้วยมีใบอนุญาตด้วยนะ
มีใบอนุญาตนะ
ใช่
เอาล่ะก็คืออันนี้จะเป็นจระเข้ไทยนะฮะอันนี้เป็นจระเข้พันธุ์ไทยไทยนะครับขออนุญาตนั่งถ่าย
จระเข้เคมัน
อันนี้จระเข้
เคมัน
ใช่ไหมเคมันเคมงเคมงแล้วเป็นเกาหลีนะเค
มันจระเข้ไทยนี่ไม่ใช่เคแมน
มง เอาล่ะ
เคมันนั่นมันพิคลิปพับจีสัส
เอาล่ะแล้วจริงๆเคแมนคืออะไร
เคแมนก็คือจระเข้เคแมน
โอ
ไม่รู้พันธุ์อะไรไม่รู้เรื่องแต่เคยได้ยินเคแมน
้ อ๋อ อันนี้เป็นจระเข้พันธุ์ไทยนะฮะ
เคมัน
ซึ่ง เรามีใบอนุญาตเรียบร้อยนะครับก็คือใบอนุญาตเนี่ยเวลาเราไปขอจากฟาร์มนะ เราจะต้องเอาใบอนุญาตมาปั๊บแล้วทีนี้จะมีกรมประมงเนี่ยเราต้องจ้างกรมประมงนะเจ้าหน้าที่กรมประมงเพื่อมาตรวจสอบว่าบ้านเนี่ย
อืม
มีจระเข้จริงๆนะครับมันจะร้องเหมือน อะไรเอ้าเอ้าเอ้านะ ร้องหน่อยดิ นะ มันจะร้องเหมือนหมานะครับมีบางตัวเนี่ยที่เขาเลี้ยงเรื่อยๆแล้วมันเชื่องเหมือนหมาเลยนะ
อืม
แล้วก็น่าจะมีคำถามนี้แน่ๆพี่บูมพี่เจมส์ครับพ่อครับถ้ามันโตไปเรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่งพี่เจมส์กับพี่บูมหายไปมันจะไปไหนครับ
เออจะไปแดกกันจริงๆอยากจะบอกจระเข้มันจำกัดขนาดได้
มันจำกัดขนาดได้ใช่ไหมพวกสัตว์เลื้อยคลานนะฮะ
ใช่ มันก็อยู่เนี่ยใหญ่แค่ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงแค่นี้แหละ
อันนี้คือจระเข้เด็กนะครับเด็กมากนะครับแต่ว่าต่อให้เป็น10 ปีเนี่ยถ้าเราจำกัดอาหารแล้วก็จำกัด สถานที่เลี้ยงใช่ไหม
มันก็ยังไม่ใหญ่ไปมากกว่านี้
มันจะไม่ใหญ่ไปมากกว่านี้
ยกเว้นไปโยนกลางบึงสำราญอย่างเงี้ย
ออกไปโยนกลางบ่อใช่ไหม
แบบบึงขนาดใหญ่บึงสำราญไงที่ไปตกปลาที่เป็นมีปลานิลแสนๆตัว
แล้วมันจะกลับมาเหมือนหมาไหม
กล้วย
เคยได้ยินเรื่องเล่าของหมาที่แบบตัดหางปล่อยวัดไหมแล้วมันวิ่งกลับบ้านอ่ะ
เออ
เราก็ลองตัดหางจระเข้แล้วไปลองปล่อยบึงดู
มันวิ่งกลับบ้าน
<laughs> แล้วก็วิ่งกลับมาหาเรา
ถ้าปล่อยในบึงสำราญตัวเท่าบานประตูเนี่ย <laughs>
นะฮะก็คือขนาดของจระเข้เนี่ยจะใหญ่จะโตไปหรือไม่โตเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของพื้นที่ที่มันเลี้ยงนะครับแล้วก็อาหารที่มันมีนะอันนี้ก็สามารถจับได้นะครับน่ารักนะน่ารักมากแล้วก็ไม่กัดนะครับอันนี้คือเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กให้มันชินกับคนมือคนนั่นเองเห็นไหมมันจะร้องโอ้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 นะต้องเอาอีกตัวมาดูอีกตัวร้องดีเหลือเกิน ไง <laughs> กลัวมนุษย์กินเราแล้วเงี้ย
นี่วันนั้นพ่อไปร้านต้นไม้พ่อซื้อต้นไม้มาฝากมันด้วย
ซื้อต้นไม้มาฝากมันหน่อย
เอามาไว้เผื่อมันจะชอบ
<laughs>
เพราะมันต้องชอบนะเนี่ย
แล้วว่าซื้อใบตรงนี้ทำไมอ่ะ มันใบต้มยำ
สามชา
เห็นไม่เห็นในอ่างมันไม่มีต้นไม้ไง
อ๋อคือถ้าใส่อันนี้ไปแล้วจะอร่อย
ครับเพราะว่ามันต้องชอบ
อ๋อมันต้องชอบ
แต่ต้องน้ำเดือดก่อน
อ๋อต้องน้ำเดือด ไฟนี่ดีขิงข่าตะไคร้ครบเลยนะ โอเคครับก็ ช่วงนี้นะฮะจะบอกให้ว่า ฟาร์มจระเข้นะมีปัญหา
อืม ก็โควิดนะ
คือฟาร์มจระเข้โดนปิดหลายที่มากนะทั้ง ฟาร์ม สวนเสือศรีราชาอะไรเงี้ยแล้วก็พวกฟาร์มต่างๆที่มันเอาชาละวันเอาอะไรนะ เอาที่คนที่มันสไลด์ไปเรื่อยแล้วไปอยู่ตรงปากจระเข้
อืม
บ่อพวกนั้นโดนปิดหมดเลยนะ ไม่เหลือเลย
จับเยินนะ
ไม่เหลือเลยนะครับเพราะว่าโดนพิษเศรษฐกิจโควิดมาเกือบ2
มันไม่มีนักท่องเที่ยวมาดูไง
ปีแล้วนะฮะเขาอยู่ไม่ไหวเขาต้องขายจระเข้ทิ้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น
เนี่ย
อันเนี้ยที่ได้มานะฮะได้มา2ตัวนี้500 บาทนะ
อืมถูก
2ตัว500ปกตินี่2ตัวรวมใบอนุญาตนี่จะประมาณ 3-4 พันเลยนะ
อืมแพงนะ
ถ้าเป็นตัวเล็กนะฮะ นี่ขนาดแบบตัวเล็กๆนี่คือได้มา2ตัวพร้อมใบอนุญาตนี่คือ500 บาทนะครับเป็นอะไรที่เฮ้ยแม่งแจ่ม
ตัวละ250
ใช่ตัวละ250แถมได้ใบอนุญาตเลี้ยงด้วย
อืม
เราสามารถเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วก็ขายก็ได้นะแต่ไม่ได้ขายแบบขายให้มันตายนะคือขายเปลี่ยนเจ้าของให้เจ้าของคนอื่นไปเลี้ยงต่อ
อ่า เข้าใจเข้าใจอยู่
ซึ่งมันเพิ่มมูลค่าได้ครับคุณผู้ชมครับนะ คือจระเข้เนี่ยมันก็มีนิสัยอันหนึ่งที่คล้ายๆกับหมาพันธุ์พวกชิวาว่าอะไรพวกเนี้ยคือหมาพันธุ์พวกนี้มันเวลามันสู้ใครไม่ได้เห็นคนตัวใหญ่มันชอบเห่าใช่ไหมเห่าไปเรื่อยๆ ไอ้นี่ก็เหมือนกัน นี่ถ้าทำเสียงใส่มันมันก็จะเห่า แม่ แวะแวะกลายเป็นเป็ดแล้วเหรอลูก แอบปากแล้วนั่นแวะแวะคืออาปากด้วย ตู้
แกวะแกวะ ไอ้ที่มันเดินหนีไม่ใช่อะไรนะ
ทำไมมันเดินหนีเพราะอะไร
เหมือน DNA พันธุกรรมของพวกบรรพบุรุษมันสั่งมาว่าถ้าตัวเล็กจะเจออะไรให้หนีประมาณนั้นนะ
อ๋อคือมันกลัวเรา
มันก็น่าจะกลัวเรานั่นแหละเนี่ยไม่ว่าจับยังไงมันก็จะเนี่ย
ใช่ไหม เออ
มันก็จะวิ่งอยู่แล้ว
ว้ากว้าก แล้วทำไมเวลากูมามองมันชอบร้องใส่กูนะ
กูเหมือนกัน
ใช่ไหม เนี่ยมันเหมือนมาสวัสดีมีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่า
ตัวนี้ชอบหนีนะ
ใช่ตัวนั้นชอบหนีแต่ตัวนี้ชอบไม่หนี ตัวนี้รักคน
กูชอบตัวหนี
ทำไมมึงชอบตัวหนี
ก็น่าดีมันหนี
เนี่ยคือต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับอันนี้คือเดี๋ยว ก็จะมีคนมาเปลี่ยนน้ำให้ทุกวันแบบนี้ แน่ตอนกลางคืนก็จะ หางมันสวยดีนะตัวมันนุ่มมากเลยนะครับเกล็ดก็ไม่ได้แข็งมากเพราะว่ามันยังเป็นจระเข้เด็กอ่อนมั้ง นะหางก็สี
เอ๋เขาบอกว่าตัวต่อด้วยตัวใหญ่ก็ไม่แข็งจระเข้
เหรออะไรที่เราเห็นที่มันอยู่แบบกลางสระน้ำอะไรเงี้ย
ก็พวกนั้นก็ไม่ค่อยแข็งนะ
พวก ไม่ใหญ่ไม่แข็งใช่ไหม
กูเห็นคนจับมันไม่ค่อยแข็งแล้ว
อ๋อเพราะฉะนั้นไอ้กระเป๋าหนังจระเข้มันก็เลยอ่อนนุ่มถูกปะเพราะว่า
อาจจะเป็นขนาดนั้นก็ได้เพราะมันไม่ได้แข็งปักอยู่แล้วนะพวกหนังพวกนี้
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ใช่ ผมเรียกว่ามันแข็งเหมือนกิ้งก่านะแต่ความจริงๆมันไม่ใช่นะคุณผู้ชมครับ นี่นุ่มมากตัวนุ่มเนื้อนิ่มเหมือนเนื้อไก่เขาบอก แล้วทำไมเขาไม่กินไก่กูก็สงสัย
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้มันน่าจะไฮโซกว่าหรือมั้งอันนี้ไก่สี่ขา
เออ โอ้ไก่สิ
ไอ้ตัวนี้เขาเรียกบ้องตัน
อันนี้เขาเรียกว่าบ้องตันเนอะ
มีอยู่นิดนึงตอนนี้
บ้องตันโอ้โห เงี้ ตัวนี้นิ่งมากเลยไม่ไปไหน
ตัวนี้ชอบหนี
ชินมือมนุษย์
ร้องแล้วเพื่อนหาย
เอาไปอยู่ <laughs> บนหัวบู <laughs> อย่าเลย จืบลองหาเพื่อนละ
โอ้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 
เงง ว่าไงลูก คือมันก็อยากออกไปข้างนอกนะผมว่านะเพียงแต่ว่าข้างนอกเนี่ยมันอันตรายนะครับอันตรายต่อจระเข้เอ้ยโลกโอ้ยหมุนตัวเลย จระเข้หมุน สวัสดีปากมันยื่น <laughs> ปากมันยื่น กัดกับหมายืดไหม
ดูฟันมันดิ
ฟันก็มีแค่นี้นะ
ฟันแหลมๆจนกระทั่งมันโตมันถึงจะแบบฟันมันจะอันตรายนะจนกระทั่งมันโตแล้ว
แหลมๆนิดๆเอาไว้ อ๋อ
มันจะแข็งตอนนี้ก็เหมือนน่าจะเหมือนแบบไอ้นั่นนะเหมือน หนามตามต้นไอ้
ต้นไม้โง่ๆธรรมดา
ต้นไม้มีหนามอะไรประมาณนั้น
<laughs> ดูมันอ้าปากแล้วบูดูดิเงยเห็นไหม
มันหนามต้นมะกรูดอ่ะ
ว้าอันนี้เดี๋ยววางไปก่อนนะครับ
ดิ้นแล้วดิ้น
ไปหาเพื่อนลุกไปหาเพื่อน เจ้า จ่อยเลย เดี๋ยวเราต้องทำบ้านให้มันไหมเอาไว้หลบเผื่อแบบตอนกลางคืนไงมีนกเหยี่ยวลงมาจิก
มีเฮียนกที่มันอยู่ในห้องน้ำเราอะอยากจะไอ้เฮีย counter attack ล้างแค้น Ravager ตามลงมาโฉบ
ตอนนี้มันยังสู้ใครไม่ได้นี่อายุประมาณ กี่เดือนวะ 2-3 เดือนปะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ใช่ เพราะไม่กูไม่ใช่เป็นคนซื้อมาเลี้ยง
นี่ก็สุดท้ายก็คือบ้านนี้มีละ นะฮะมี เขาเรียกว่าสิ่งมงคลหน้าบ้านเอ้ยก็เป็นความเชื่อนะเขาบอกว่าเลี้ยงจระเข้หน้าบ้านนี้ทำให้แบบ
เชื่อว่า
เหมือนเป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งนะ
ทำไมอ่ะ
สองสิ่งนะที่เขาบอกว่า เป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบเสริมมงคลบ้านนี่คือจระเข้กับไอปลานั่นน่ะไอปลามังกรปะ
อะไรไปมาไม่ใช่อะไรไปมาไอ้อโลวาน่า
มันไม่ใช่อะไรไฟไหม้ อโลวาน่าที่มันปลามังกรเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสให้เลี้ยงได้ก็เลี้ยง
ฮวงจุ้ยมึงแพงเนาะ
<laughs> เราก็สังเกตมาจากบ้านคนมีกระตังไงเข้าใจไหมคนมีกระตังเขาชอบเชื่อเลยเราก็ต้องเชื่อตามเขาไงใช่ไหมถ้าเราเชื่อตามเขาได้เราอาจจะเป็นคนรวยตามเขาก็ได้นะ
อืม
ขึ้นเฟอร์รารี่ไหมลูก ฮะ ขึ้นเฟอร์รารี่ไหมครับ ขึ้นคันไหนดีขึ้นมัสแตงแล้วขึ้นเฟอร์รารี่แล้วทำไมไอ้เกียร์รถนี่มันไม่ไปสักทีวะ ไหนบอกว่าเช่ามาไง
เออ ตอนนี้แหละเดี๋ยวก็ไปละ
<laughs> เอาละเอาเช่าเดี๋ยวก็ไปอีกทีเหรอ โอ้
ไปสู่เจ้าของจริงๆนะลูกนะ
ไม่ไปสักทีเลยเนาะคันนี้เนาะเช่ามานานยังเลย <laughs> เช่านานแปลกๆอาจจะเป็นเช่าถาวรแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ถาวรนะ
ส่วนนี้ก็เป็นบ่อปลานะฮะ บ่อปลาที่ถ่ายคลิปไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เหมือนฟิลเตอร์แต่ไม่ใช่
น่อันนี้คือน้ำสีนี้นะ
โชว์เป็ดยังโชว์เป็ดยัง
ในโชว์เป็ดโชว์แล้วนี่โชว์แล้วนี่เป็ดกล้วย นะฮะ เอาเดี๋ยวพี่จะเอาเป็ดกล้วยไปอยู่กับจระเข้แล้วกันสวัสดี
ตื่นมามันเขี่ยแตก
นี่ มันกลัวหรอ ในชีวิตจริงจระเข้ต้องกินเป็ดเด้อาจจะไม่กลัวนะ
แต่ไม่ใช่เป็ดที่เป็นร่างกล้วยไม่ใช่
ไม่ใช่เป็ดร่างกล้วยใช่ไหมเป็ดตัวเล็กโอเคนะฮะหรือว่าเอ้ยจริงๆแล้วคือไอ้น้ำสีฟ้าเมื่อกี้ มันเขาบอกว่าเอาไว้เลี้ยงปลาได้
อืม
นะฮะมันจะเป็นถุงคล้ายๆกับพรามเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู นะครับก็จะเป็นแบบนี้พอเริ่มติดละเห็นไหมพอเริ่มติดละก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับแต่ว่า มันเจ๋งดีก็เลยเอาบูซี่นะฮะยี่ห้อโอ้ยถ่ายไม่เห็นเลย
บลูซี
นี่ ยี่ห้อบลูซีนะครับคือมันจะมาเป็นครามเป็นถุงเลยมันจะเหมือนครามซักผ้านะฮะเดี๋ยวฝากดึงนิดนึง นี่ คือไอ้น้ำเนี่ยไอ้ถุงเนี่ยใส่น้ำได้ 5,000 ตัน
อืม
ก็คือใส่น้ำได้หมดบ่อนะฮะราคาประมาณ200กว่าบาทมั้งหรือว่า100กว่าบาทก็ไม่รู้
แล้วเราแค่50 ตันนะไอ้50 กรัมนะ
50 กรัม
50 กรัมใช้กับแบบ
น้ำ 5,000 ตันอ่ะ
ใช้กับน้ำใช่
ก็คือใช้กับสระเลยนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเมื่อกี้ไอ้บ่อเมื่อกี้นะครับที่เราเห็นตรงเนี้ย ตรงนี้นะฮะหน้าบ้านเนี่ยที่มันฟ้าขนาดเนี้ย ผมใส่ไปขนาด เล็กกว่าเล็บผมอีกนะครับ
เดียว
นิดเดียวจริงๆนะเล็กกว่าเล็บนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีบ่อน้ำที่บ้านนะฮะลองไปหาสั่งซื้อมาได้นะครับก็คือ หนึ่งมันจะช่วยปรับสภาพน้ำให้สวยให้ใสตลอดนะฮะแล้วก็ตะกอนน้ำมันจะไม่เพิ่มนะครับเหมาะสำหรับการเลี้ยงปลาด้วยคือมันปลอดภัยสำหรับปลาด้วยนะเขาจะเขียนไว้หลังซองเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวสักพักน่าจะเอาปลามาลงแล้วสำหรับบ่อผมนะเพราะว่ามันรอปูนเนี่ยปูนมันจะมีกรดเอ้ยมันจะมีด่างของมันนะครับเดี๋ยวรอด่างของปูนมันจะหายไปนะครับแล้วเราค่อย เอาปลามาลงนะโอเคก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละนะครับนะคำว่าบ้านมาแล้วนะ <laughs> บ้านมาแล้ว เหลือเครื่องชงกาแฟแล้ว
อ๋อ
นะ
เอาแบบไหน
<laughs> เอาแบบไหน
เอาแบบไอ้นั่นเลยที่พวกอาแปะเขาทำ ที่ลงในกระป๋องนมอ่ะ
<laughs> เออว่ะ
ต้มในกระป๋องนมอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นชาชัก <laughs> นะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้ครับกับน้องสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ประจำบ้านขยะนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามเรามาตั้งแต่บ้านมันเป็นขยะนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีอะไรก็ไม่รู้แปลกๆเต็มไปหมด
บ้านไม่ขยะจัดเลย
<laughs> แต่ก่อนบ้านมันขยะมาก
เปิดประตูมานกบินเลยอ่ะก็พังทูเจือสิปาก
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้กับน้องจระเข้น้อย2ตัวนะครับขอฝากไว้ที่บ้านนี้ ด้วยนะครับกับสัตว์อื่นๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับขอบคุณครับไปเลยบูม
จุ๊บ
<laughs> มันแง่งขึ้นมา